สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับการแนะนำสินค้าช่วงนี้แนะนำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีสินค้าที่เราเข้ามาเยอะแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำให้งานไม้นั้นเป็นเรื่องง่ายแล้วก็ราคาไม่มากสำหรับท่านที่ลงทุนเริ่มต้นหรือว่าจะทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวอีกตัวนึงครับสำหรับงานปั๊มลมที่ผมเคยกล่าวมาแล้วตั้งแต่สักพักได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยลิตรห้าสิบลิตรยี่สิบสี่ลิตรแต่วันนี้ไปเป็นตัวหนึ่งร้อยลิตรสำหรับ Jemar ที่เป็นปั๊มลมที่เราแนะนำอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับส่วนรายละเอียดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปกันครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาดูที่ช็อปของผมก่อนนะครับเพราะว่าผมอยากจะเอาตัวร้อยลิตรเนี่ยมาใช้จริงๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราใช้ตัวเล็กก็ลมไม่ค่อยพอนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นช็อปของเราที่ผมทำสินค้าออกมาจำหน่ายนะครับสินค้าที่เราทำเองนะครับเนี่ยครับก็เป็นทีมงานของเราอย่างเช่นอันนี้เป็น ที สามสิบห้า นะครับ ก็เขาก็จะใช้เราเตอร์เจาะอย่างเงี้ยนะครับเราเตอร์ผมก็ใช้ทั้ง Jemar ก็มีส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว แม็กเทคก็มีนะครับส่วนที่ใช้งานอยู่นี่ก็จะมีเนี่ยครับเป็นปั๊มลมตัวใหญ่ร้อยลิตรก่อนหน้านั้นใช้ห้าสิบลิตรบางทีลมใช้หลายคน กระจายแล้วไม่พอเนี่ยครับก็จะ เปลี่ยนมาลองใช้ Jemar ดูนะครับก็ใช้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับร้อยลิตรนะครับตัวนี้ครับสำหรับร้อยลิตรเนี่ยเดี๋ยวสำหรับการรีวิวรายละเอียดของตัวเครื่องเดี๋ยวเราไปพูดถึงกันอีกทีแต่ว่าให้ดูว่าอันนี้เราไปนำไปใช้งานเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยผมใส่หัวต่อจากหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นหางปลาตรงนี้ที่ผมจะแถมไปให้นะครับตรงนี้ จากหนึ่งนะครับกระจายออกสี่อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยว่าต้องการหนึ่งเป็นสาม หนึ่งเป็นสอง หนึ่งเป็นสี่อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ผมใช้ สี่แต่แต่ใช้จริงใช้สามหัวมีพนักงานใช้กันสามท่านสามคนนะครับตรงนี้ ครับทีนี้เรากลับมาดูตัว ในกล่องกันบ้างเราแกะกล่องมาก็จะสภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ครับมีล้อมี อุปกรณ์มาให้นะครับก็กล่องค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ สำหรับน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวมเนี่ยเจ็ดสิบโลนะครับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยหกสิบสองกิโลนะครับตัวนี้ ครับผมอย่างที่กล่าวมาแล้วนะครับว่าราคาที่ย่อมเยาของเราเนี่ยตอนนี้ผมก็เอามาเปิดตลาดสำหรับร้อยลิตรสามแรง Jemar ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย รวมส่งนะครับกล่องใหญ่ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวนี้เลยก็ แปดพันแปดร้อย รวมส่งแต่ถ้ามารับหน้าร้านก็เหลือ แปดพัน นะครับซึ่งราคาตรงนี้ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้าง ย่อมเยามากๆนะครับสำหรับรุ่นร้อยลิตร ครับทีนี้ตอนประกอบเนี่ยก็มีประกอบล้อนะครับสองข้างซึ่งก็ไม่ยากอะไรนะครับกับจุด ฐานรองตรงนี้ลูกยางตรงนี้นะครับครับเมื่อเราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เขาก็จะมีตัวยกนะครับอย่างเงี้ยนะฮะลากได้นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับมอเตอร์สามแรงนะครับตัวนี้เขาจะมีตัว Magnetic สำหรับตัดกรณีที่มอเตอร์ทำงานหนักเกินไปนะครับก็จะตัดไม่ให้มอเตอร์ไหม้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบกึ่งสายพานนะครับกึ่งเขาเรียกว่าเหมือนลูกผสมนะครับเป็นสายพานขับนะครับแต่ว่าระบบตรงนี้เป็นระบบปั๊มลมเร็วนะครับก็ มีลูกสูบสองลูกสูบอยู่ในนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเหมือนโรตารี่นะครับครับสำหรับสเปคตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ สาม เอช พี หรือสาม horsepower สามแรงหนึ่งร้อย ลิตรนะครับก็อัตราการเติมลมก็ค่อนข้างเร็วนะครับสามร้อยห้าสิบสาม ลิตรต่อนาทีนะครับตัวนี้ maximum ก็แนะนำใช้อยู่ที่ แปด บาร์ Serial Number ก็อย่างที่บอกนะครับตัวนี้เขาจะเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นลักษณะประวัติการผลิตหรือว่ามีรับประกันผมรับประกันให้หกเดือนนะครับ Made in ก็เป็น พี อาร์ ซี ก็คือของจีนนะครับตัวนี้ Jemar ก็แบรนด์จีนที่มีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์โอเคระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เขาจะมีตะแกรงมานะครับตะแกรงก็ดูแล้วสวยสวยงามพอสมควรนะครับตรงนี้เป็น วิวนะครับขับสายพานที่แยกกันตรงนี้ปกติเนี่ยโรตารี่จะอัดตรงนะครับแยกกันข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือกรณีที่มอเตอร์กับตัวปั๊มเนี่ยแยกกันไม่ได้อัดตรงนะครับถ้าเกิดเสียหายก็คือถอดไปซ่อมได้ง่ายกว่านะครับคือถ้ามอเตอร์ไหม้ก็ถอดมอเตอร์ออกไปหรือว่าปั๊มชำรุดหรืออะไรก็ถอดตัวมอเตอร์เอ่อตัวปั๊มออกนะครับก็จะ เหมือนง่ายต่อการดูแลรักษานะครับ ครับทีนี้มาดูตรงกลุ่ม control valve หรือว่า output ที่จะไปใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็มีเกจวัดมาให้ สอง จุด เกจวัดตัวแรกก็เป็นเกจวัดความดันของตัวถังนะครับ ตัวลม แต่ตัวเกจวัดตัวนี้ก็คือเกจวัดที่เอาไปใช้งานจริง สามารถ adjust ได้นะครับจากด้านบนนะครับ ปรับอารมณ์ได้นะครับจากด้านบน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก่อนใช้ตัวนี้เป็นตัว เขาจะกดเป็น stop มาให้แล้วก็ดึงออกนะครับ แล้วก็เวลาเปิดเครื่องเราก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนเราเปิดปิด โดยใช้ manual นะครับ ครับทีนี้มาถึงตัว copper ที่ออกไปตรงนี้นะครับ ตัว copper เนี่ยเขาเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ ก็ไม่ได้เหมาะกับเราบ้านเรานะครับ ก็คือใช้ไม่ได้หัวตรงนี้นะครับ ผมก็เลย จะถอดออกมาก่อน เสร็จแล้วสิ่งที่ Thai Carpenter จะให้ไปนะครับ ผมจะให้ตัว copper นี้ไปให้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมจะให้วาล์วตรงนี้ไปด้วย เพื่อท่านจะได้ เปิดปิดได้หรือว่าเผื่อจะเอาไปทำอะไรนะครับ ส่วน copper ตัวนี้อยากจะเปลี่ยนเป็น สี่ หัว สาม หัว ก็แล้วแต่ท่านเลยเหมือนอที่ผมใช้อยู่ในภาพเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะให้เทปพันเกลียวไปด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านนั้นสะดวกเลยไปถึงก็ใช้งานได้เลย แต่สิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับ ก็คืออพวก อุปกรณ์ที่จะต่อไปก็คือพวกสายลมหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดเครื่องฟังเสียงกันดูเดี๋ยวเราดูระบบหรือว่าการดูแลรักษาระดับหนึ่งนะครับเมื่อเกิดเปิดเครื่องมาเนี่ยตัวความดันที่ตั้งไว้ยังไม่ได้ก็มอเตอร์เขาก็จะทำงานทำงานชุดก็จะให้ตัวปั๊มเนี่ยปั๊มนะครับเติมลมเข้าไปในระบบในแท้งก็จะผ่านตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีครีบกันความร้อนเพราะว่าลมที่ผ่านจากกระบอกสูบเนี่ยจะมีการเสียดสีนะครับลมก็จะร้อนลมร้อนก็จะวิ่งเข้าไปแต่เขาจะมีระบายตรงนี้เป็นครีบนะครับ ก็จะเติมเข้ามาในถังนะครับเติมเข้ามาในถังตรงนี้นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะไปตั้งลมตรงนี้ก็จะไปตั้ง ผ่านที่เกจหรือว่าตัว ตัวตั้งระดับความความดันของลมนะครับถ้าได้ที่แล้วก็จะวิ่ง ตัดนะครับตัดตัด ตัดเสร็จเนี่ยมอเตอร์ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟนะครับก็จะวิ่งไปที่ มอเตอร์นะครับให้มอเตอร์หยุดระบบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับระบบโดยทั่วไปทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ ก็ระวังเรื่องน้ำมันนะครับอยากให้ดูเรื่องน้ำมันดูตรงตามแมวนะครับน้ำมันก็อย่าให้พร่องนะครับ แล้วก็ถ้าน้ำมันดำนะครับสัก สี่ห้าเดือนถ้าน้ำมันดำก็ถ่ายน้ำมันทิ้งตรงนี้นะครับถอดปุ่มนี้ถ่ายน้ำมันทิ้งกันบ้างนะครับเพื่อที่จะให้รักษาตัว ระบบทั้งในระบบหล่อลื่นเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วด้านล่างของแท้งแท้งเมื่อเกิดความดันอากาศเนี่ยน้ำก็จะ อากาศก็จะกลั่นตัวเป็นน้ำนะครับก็จะกองอยู่ใต้แท้งเนี่ยเยอะก็โบรทิ้งซะบ้างนะครับอาจจะทุกอาทิตย์หรือว่าแล้วแต่ความถี่ในการใช้งานของท่านก็ได้ครับตรงนี้นะครับทีนี้เรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เดี๋ยวดึง ตัว ครับอันนี้เราตั้งไว้ที่แปดบาร์นะครับก็ตัดแล้วนะครับ ครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะอธิบายเรื่อง ถังลมหรือว่าปั๊มลมให้ท่านเข้าใจในระดับเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเอ๊ะแรงดันเนี่ยกับความจุเนี่ยมันมันมันสัมพันธ์หรือว่ามันต่างกันยังไงนะครับอ่าอย่างเนี้ยของ Jemar ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับยี่สิบสี่ ลิตรเนี่ยผมก็จะให้ตัว ผมจะให้ตัวอ่า copper พร้อมสายลมไปให้นะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โปรโมชั่นมาให้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ย แปดพันแปดร้อย จะค่อนข้างราคาผมตึงมากๆนะครับผมก็เลยไม่ได้แถมอะไรไปให้ยกเว้นหัว copper ที่เปลี่ยนไปให้พร้อมใช้งานนะครับทีนี้เรามาดูว่า ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนี่ยต่างกันยังไงตัวเล็กเนี่ยแรงดันคุยเรื่องแรงดันก่อนนะครับ pressure pressure คือแรงดันในถังนะครับแรงดันในถังเนี่ยเราปรับเท่ากันนะครับเรายิงยิงปืนลมได้เท่ากันก็คือที่แปดบาร์นะครับอันนี้หมายถึง maximum ที่แนะนำนะครับแต่จริงๆเข้ามาได้ถึงสิบ แปดบาร์เนี่ยแรงดันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ปืนลมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแรงดันอะไรเท่ากันเพียงแต่ว่าถังเขาเล็กกับถังใหญ่แค่นั้นเองแต่แรงดันเท่ากันถังเล็กกับถังใหญ่ก็ต่างกันตอนที่ว่าอันนี้ใช้ใช้ใช้ไป แป๊บเดียวตัดแล้วเพราะลมมันจะหมดถังเร็วตัดแล้วก็ต้องสตาร์ทถ้าก็อาจจะต้องรอบ้างนะครับถ้าเกิด ปั๊มลมทำงานช้าอย่างเงี้ยครับท่านก็ต้องรอแต่ถ้าเป็นถังใหญ่นะครับ แรงดันอย่างที่บอกเท่ากันแต่ว่าการเก็บ หรือว่าบรรจุลมไว้เนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะใช้ได้นานหน่อยกว่าจะลมจะตกไปนะครับแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาใหม่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเรื่องแรงดันไม่ต้องห่วงเหมือนกันเพียงแต่ต่างกันที่ระยะเวลาในการใช้หรือว่าการปั๊มลมเติมลมนะครับ ครับสำหรับการนำไปใช้งานถ้าเกิดท่านที่เป็นมือใหม่นะครับก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดวาล์วอ่าพอเปิดวาล์วนะครับลมก็ จ่ายมาแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มี copper ตัวเมียแล้วก็สวมเข้าให้กับอุปกรณ์ของเรานะครับปืนลมนะครับปืนลมแล้วก็เสียบท้ายเข้าไปนะครับอ่าอย่างนี้นะครับปืนลมเนี่ยใช้ลมไม่เยอะนะครับเพราะแค่ผ่านแล้วก็ไปลิ้นวาล์วแล้วก็ตอกลูกสูบลงไปปึ๊กแค่นั้นเองลมแค่นี้นะครับไม่เหมือนการพ่นสีอย่างนี้นะครับถ้าพ่นสีนะครับจะใช้ลมเปลืองนะครับเพราะว่าเราเหมือนเราเป่าลมทิ้งนะครับโบลลมทิ้งเพราะฉะนั้นพ่นสีเนี่ยแนะนำว่าพยายามเป่าลมให้น้อยที่สุดถ้าเกิดทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาไปศึกษาในวิธีการใช้ตอนขณะพ่นสีอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าในนี้เดี๋ยวผมสาธิตการใช้ปืนลมอันนี้เป็น เอฟ สามสิบ นะครับยิงลงไม้ประดู่นะครับเนี่ยฮะ พวกนี้ง่ายๆนะครับเพราะว่า ด้วยเหตุผลเพราะว่าปืนลมเนี่ยจะไม่ใช่แม็กไฟฟ้าแม็กไฟฟ้าที่ผมเคยกล่าวครับอ่าเหมือนเป็น อเนกประสงค์แต่ลมมันจะไม่แรงเท่าปืนลมนะครับปืนลมนี้ฮะ เอฟ สามสิบ นี่ไม้ประดู่ยิงยังไงยังไงก็สบายๆนะครับ นะฮะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือการนำไปใช้กับปืนลมถามว่าตัวเล็กตัวใหญ่แรงดันเหมือนกันครับอันนี้ปืนลมเนี่ยเขาแนะนำหกถึงแปดบาร์ถ้าแรงกว่านี้เนี่ยปืนลมก็จะชำรุดเร็วเหมือนกันนะครับอันนี้คือการนำไปใช้ สำหรับปั๊มลมนะครับก็คือใช้ปืนลมได้ ครับสำหรับอีกงานหนึ่งนะครับที่ร้อยลิตรก็ทำได้ก็คือการพ่นสีนะครับการพ่นสีเนี่ยอันนี้เป็นกาที่ไทยคอมพิวเตอร์นำเข้านะครับตัวนี้จะเป็นหัวเปลี่ยนหัวได้นะครับข้อดีคือกาตัวนี้นะครับนิ่มนวลนะครับตัวนี้เนี่ยฮะนิ่มนวลบีบไกลผมว่า ใช้ดีครับผมลองใช้ดูแล้วมันมีความนิ่มนวลแล้วก็ สีออกเนี่ยค่อนข้าง smooth หัวกาเปลี่ยนได้ถึงสามขนาดนะครับจนถึง สองจุดศูนย์ เลยนะครับอ่าอย่างเงี้ยก็การการพ่นสีก็คืออย่างเงี้ยแหละครับปรับปลายพ่นอย่างเงี้ยฮะ อ่าอันนี้ผมใส่ทินเนอร์ ครับเงี้ยก็พ่นไปหมายถึงว่าพ่นพื้นที่ใหญ่ก็พ่นได้นะครับอย่างเงี้ยฮะ สมมติงานเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ พ่นสีก็คือเปลืองถังลมหน่อยเปลืองลมนะครับแต่ว่างานที่ได้ก็จะเร็วนะครับเนี่ยฮะ พ่นไปนะครับ อ่าสมมติว่าท่านมีงานหรือว่างานใหญ่ที่ผมพ่นไปเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับเนี่ยฮะอันนี้ไม้ประดู่นะครับ เนี่ยฮะเวลาพ่นไป ลมก็จะตกช้าเพราะว่าลมเนี่ยในถังมีปริมาตรที่เยอะกว่านะฮะ ก็ใช้เวลาอ่าเดี๋ยวผมลองปั๊มไปเรื่อยๆนะครับดูว่าสตาร์ทเดี๋ยวรอให้สตาร์ทดูบ้างเป็นยังไงครับ สำหรับเสียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดในที่โล่งๆก็ไม่ไม่มีปัญหามากนะครับเนี่ยประมาณนี้ ครับหรือว่าพวกเป่าปืนเป่าลมเนี่ยก็เปลืองเปลืองลมเหมือนกันครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโบลลมทิ้งนะเราดึงนะครับก็ได้หรือถ้าสมมุติ ความดันเนี่ยเกินมาตรฐานหรือว่าปั๊มลมไม่ตัดสมมุตินะครับเขาก็จะมีระบบโบลม นะฮะเนี่ยฮะตรงนี้เขาจะโบลมทิ้งเขาจะเป็นอันนี้คือเป็นสปริงดันออกมาเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าลมแล้วก็ พอเขาตัดเราลองดูว่าสตาร์ทจนเต็มใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ครับก็ใช้ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก วินาทีอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้หมายถึงว่า ใช้ลมไปเยอะพอสมควรด้วยนะครับเพราะว่าถังใหญ่เพราะฉะนั้นการเติมลมก็ต้องเติม ในปริมาตรที่มากด้วยเช่นกันนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการแนะนำตัวร้อยลิตรของ Jemar ถ้าท่านอยากได้ถังลมที่ใหญ่แล้วก็ใช้งานต่อเนื่องนานนิดนึงนะครับแนะนำเลยครับตัวนี้ แปดพันแปดร้อย รวมส่งนะครับมาหน้าร้านเหลือ แปดพัน ถ้วนครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างดีมากแต่ถ้าอยากจะได้ตัวเล็กๆเคลื่อนย้ายง่ายๆตัวนี้ยี่สิบสี่ลิตรนะครับ สามพันสามร้อย รวมส่งแต่อันนี้ผมจะแถมตัวสายลมกับหัว coupler ไปให้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ สำหรับท่านที่งานไม่เยอะแล้วก็ทำ ดี ไอ วาย เล็กๆนะครับก็มีสองตัวที่แนะนำกันนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม